สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำมะระผัดขี้นก เอ้ย มะระขี้นกผัดพริกแกงค่ะ ส่วนผสมที่ใช้นะคะน้อยมาก เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่ามะระเนี่ยเราต้องล้างให้สะอาดนะคะ จากนั้นก็นำมาผ่าครึ่งค่ะ ปกติแล้วเนี่ยจะเห็นมะระขี้นกที่เมืองไทยนะคะ เป็นลูกเล็กๆ แต่ว่าพอมาที่โอมานเนี่ยก็แอบตกใจเหมือนกันค่ะ ไซส์ใหญ่ตลอดเลยค่ะ ใช่ค่ะ คว้านไส้มันออกมานะคะ ควักเอาไส้ออกมานะคะ เอาออกมาพิสูจน์ เพราะว่าเพียงคำพูดไม่พอค่ะ ขั้นต่อไปนะคะ ก็โชว์วิทยายุทธเลยค่ะ ฝานให้บางที่สุดเท่าที่ทำได้ ใส่เกลือนะคะ แล้วก็ขยำให้เมามันเลยค่ะ ขยำเสร็จแล้วห้ามขับรถนะคะ เพราะว่าเมา พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ ก็เอาพริกแกงลงใส่ได้เลยค่ะ จริงๆเนี่ยต้องผัดพริกแกงให้เขาแตกตัวมากกว่านี้นะคะ นี่ยังจับกันเป็นก้อนก่อนที่เราจะใส่เนื้อไก่ลงไปนะคะ ในการปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ ไม่ต้องใส่เขาเยอะนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยพริกแกงของเราเนี่ยจะมีรสชาติเค็ม มีความเค็มความหอมอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ขอบอกเลยนะคะว่าพริกแกงเผ็ดตราอาหารสำเร็จรูปอร่อยมากค่ะ